ในความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คลิปนี้เนี่ยเป็น random นะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวนะ อาจจะมีตรงหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ดูเป็น guideline ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะสำหรับใครนะคะสนใจอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบไหน อืมมันมีความห่างเนาะ มันมีความห่าง แล้วก็มันมีความต่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความห่างเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางนะคะ เออ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ เอ่อ ถ้า ถ้าถามถึงความสัมพันธ์นี้เนี่ย เอาจริงๆแล้วมันไม่ ไม่แบบแทบจะไม่มีความหวานกันเลยเนาะ เออ แทบจะไม่ค่อยมีความหวานกันเลยค่ะ ตัว ตัวเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่เป็นคนตรงๆ เป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวคุณน่ะ อืม ก็อาจจะต้องการที่มัน ต้องการให้เขาแสดงความรู้สึกออกมาบ้าง ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแสดงออกความรู้สึก ค่อนข้างที่จะเต็มที่เลย แต่ว่ามันอาจจะเป็น vice versa นะคะ คือในทางกลับกันเนี่ยตัวคุณอาจจะแบบนิ่งอะ ตัวคุณอาจจะไม่ได้หวาน ไม่ได้แสดงออกถึงความรักความสัมพันธ์ หรือว่าไม่ได้แสดงออกความรู้สึกอะค่ะ ซึ่งเป็นตัวเขาที่แสดงออกนะคะ อันนี้มันอาจจะสลับกันได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างห่าง แล้วก็ค่อนข้างต่างกันเหมือนกันนะคะ ต่างกันในที่นี้หมายถึงอาจจะหมายถึงในเรื่องของอายุก็ได้นะคะ อายุต่างกัน ห่างกันก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของ เอ่อ อยู่ไกลกันนะคะ แบบนี้ก็เป็นไปได้ ถ้าอย่างนั้นขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหน่อยค่ะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไงบ้างคะ อืม ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ จากหน้าไพ่นะ คือคุณน่าจะต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันมีอะไรที่มันมากกว่านี้ ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเนี่ย คุณต้องการความชิลอะค่ะ คุณต้องการความ ความสบายๆในความสัมพันธ์นี้ ต้องการให้ความสัมพันธ์มัน มันราบรื่น มันเป็นไปได้อย่างสบายๆ ต้องการอะไรก็พูด คือมีการพูดแล้วก็มีการสื่อสารกันนะคะ คือคุณต้องการให้มันเป็นแบบนั้น ต้องการให้เขารับฟังในสิ่งที่คุณอยากให้มันเป็น ต้องการให้เขารับฟังในสิ่งที่คุณต้องการ หรือว่าต้องการให้แบบแค่เปิดใจรับฟังความรู้สึกของคุณนะคะ อืม อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขานะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขามักจะแบบ เออ คุยกันได้แป๊บๆ คือแทบจะไม่ได้ฟังเหตุผลคุณเลย เขาก็จะแบบมีอาการมีน้ำโห มีการแบบโมโห ทั้งๆที่แบบ ฮะ คุณก็จะรู้สึกอะไรอะ คือแค่นี้เอง ก็แบบโมโหอะไรง่ายขนาดนั้นนะคะ งั้นขอดูเขาหน่อยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ความสัมพันธ์นี้ตัวเขาเองอะ ค่อนข้างที่จะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน อืม มัน ดูสิคะมันมี The Lover ขึ้นอะจะบอกยังไงดี คือในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ หวือหวาเหมือนกันนะ เออ ค่อนข้างที่จะหวือหวาเหมือนกันรักแรง เวลาทะเลาะกันก็คือแรง เวลามีปัญหากันก็คือแรง แต่ถ้ารักกันก็คือแรงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มีความ มีความลึกซึ้ง มีความแบบค่อนข้างที่จะแรงอะในความ ในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย คุณก็เอาใจยากไปนิดนึง เขาอะจะตามคุณไม่ทัน บางครั้งอารมณ์คุณขึ้นลงเร็วอะ มันก็เลยต้องทำให้เขาต้องหยุดดูก่อน ชะลอดูก่อนว่าตอนเนี้ยคุณอยู่ในอารมณ์ไหน อยู่ใน vibe ไหน อยู่ในสถานการณ์แบบไหน อันเนี้ยคือตัวเขาอาจจะทำตัวไม่ถูก บางครั้งที่คุณโกรธ บางครั้งที่คุณงอน เขาก็ต้องรอดูก่อนว่าตอนเนี้ย เอ๊ะ คุณเป็นยังไงนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย เขาอยาก เขาอยากที่จะพัฒนา เขาอยากที่จะไปต่อดูสิคะ คือมันเหมือนกับการที่วางแผนน่ะ คือมันเหมือนกับว่าการส่องดูอนาคตอะ ดูซิว่าในอนาคตเนี่ยเราจะไปได้ไกลกว่านี้ไหม เราจะมีการ take action อะไรได้ไกลกว่านี้ไหม ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างเหมือนกันนะ เปิดใจให้คุณเยอะเหมือนกัน ในบางเรื่องที่เขาไม่ค่อยโอเค หรือว่าเป็นอะไรที่คุณมักจะโมโหใส่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตาม เขาก็อาจจะมองข้ามไปบ้าง คือเขาอาจจะเมินอะ เออ ใช้คำว่าเมินไปบ้าง มันก็เลยทำให้คุณนอย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบ ทำไมอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้อะ ไพ่ขึ้นดีนะ เออ อาจจะต้องมีการคุยกันมากขึ้นเนาะ อะไรที่มันไม่ตรงกัน อะไรที่มันเหมือนมันไม่เข้าใจกันน่ะค่ะ อาจจะต้องรีบคุยกัน อาจจะต้องรีบเคลียร์กันนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย การที่มันปล่อยให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ ปล่อยให้ปัญหานี้มันเป็นแบบนี้เรื่อยๆอะ มันอาจจะทำให้เราทั้งคู่เนี่ยห่างกันไปมากกว่านี้ก็ได้นะ